นี่เป็นอีกคลิปที่ผมจะมาแนะนำ jump shot ให้กับเพื่อนๆที่เป็น point guard หรือว่า player ที่มีความสูงไม่เกิน 6 ฟุต 5 นิ้วครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาชู้ต3แต้มไม่แม่น ชู้ตยังไงก็ไม่ลงชู้ตยังไงก็ไม่เขียวนะครับ ผมขอแนะนำ Joy Fantech WGP 15 Pro นะครับ เพราะว่าจอยตัวนี้มีระบบที่ตอบสนองไวครับทำให้เพื่อนๆทุกคนไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับการ delay ของจอยนะครับ เพราะว่าเล่นออนไลน์เนี่ยก็หน่วงพออยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจอยมา delay อีกมันจะหมดสนุกไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ Fantech เขามีรับประกันให้ถึง 2 ปีเต็ม หากว่าเสียเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีเลย และส่วนสำคัญที่ผมชอบมาก ๆ เลยใน WGP 15 Pro นะครับ ตัว Analog เขามีระบบ Anti Drift นะครับ ใครที่เป็นสาย skill นะครับ Dribbling เยอะ ๆ ใช้ Analog เยอะ ๆ แล้วกำลังเจอปัญหาจอยเดินเองเดินไม่ตรงนะครับ จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับ WGP 15 Pro แน่นอนนะครับ หากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมปักตะกร้าไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับคำแนะนำก่อนที่เพื่อนๆจะเอา jump shot นี้ไปใช้นะครับ อันดับแรกเลยคือความสูงเนี่ยจะต้องไม่เกิน 6 ฟุต 5 นิ้วนะครับ และเพื่อนๆจะต้องมีค่า attribute ในส่วนของ mid range อย่างน้อย 90 หรือในส่วนของ 3 point shot อย่างน้อย 90 อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้อง 2 อย่าง 90 และส่วนสำคัญที่ผมต้องเตือนเพื่อนๆเลยนะครับ ก็คือ jump shot นี้จะมีการชูตที่ค่อนข้างช้าสักนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปฝึกนะครับ แนะนำให้ชูตแบบ tempo นะครับ และปล่อยนิ้วช้าสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบ jump shot แบบเร็วๆ คลิปนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด jump shot กันนะครับ ในส่วนของ lower base นะครับให้เพื่อนๆเลือก Cameron Thomas upper release 1นะครับให้เลือกไปที่ Oscar Robertson นะครับ upper release 2 ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ Beluba นะครับ และในส่วนของ blending and release speed นะฮะ Vision Q นะครับให้เพื่อนๆดันไปให้สุดเลยนะครับจนถึงคำว่า release นะครับในส่วนของ release speed เนี่ยผมเอาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ animation blending ก็เอาไว้ที่ 50%แล้วก็ 50%เช่นเดียวกันครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับเพื่อนๆ หากว่าเอาไปฝึกแล้วมันเข้ามือแล้วมันดี อย่าลืมกลับมากดหัวใจคอมเมนต์มาคุยกันครับ อย่าลืมเซฟคลิปแล้วก็ repost คลิปให้ผมด้วยนะครับ